โน้ตบุ๊กที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ สาม ลูก รับประกันนานถึง สาม ปี โดยมี Onsite Service มีการซ่อมด่วน สาม ชั่วโมง ในราคา สามหมื่น กว่าบาท วันนี้พบกันครับ
If it don't involve money, then I don't accept.
สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับช่อง Rayong OA วันนี้ผมนายกันมีโน้ตบุ๊กมานำเสนอ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ดีที่ผมได้มารีวิวตัวโน้ตบุ๊กให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับจะเป็นของ Acer อยู่ในตระกูล Nitro ห้า รหัสนะครับจะเป็น เอ เอ็น ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ห้า สอง ยู เอ็กซ์ ซี พี ยู ที่มาพร้อมเครื่องจะเป็น ซี พี ยู Core ไอ ห้า รหัส หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช ความเร็ว สองจุดเจ็ด GHz ตัวแรมที่มาพร้อมเครื่องเนี่ยให้มากถึง สิบหก จิก ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนฮาร์ดดิสก์ที่ให้มาจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ SSD M.two ห้าร้อยสิบสอง จิก การ์ดจอที่มาพร้อมเครื่องเป็น GeForce NVIDIA RTX 3060 แรมที่มาคือ หก จิก GDDR หก เลยนะ หน้าจอ สิบห้าจุดหก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ น้ำหนักตัวเครื่อง สองจุดสอง กิโลกรัม คีย์บอร์ดที่ให้มาเป็น RGB สี่ โซน นอกจากนั้นยังมีตัว Windows ที่เป็น Windows 11 license แท้ ติดมาพร้อมเครื่องอีกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าตัว Nitro ตัวนี้สามารถที่จะควบคุมพัดลม ควบคุมการทำงาน ซี พี ยู ควบคุมไฟคีย์บอร์ด ตัวเครื่อง Nitro ห้า เวลาเปิดฝาก็จะกางได้ประมาณขนาดนี้ นะครับ ผมถือว่าในการใช้งานก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็คงไม่มีใครกางไปมากกว่านี้เวลาเล่น จริงๆการใช้งานก็คงจะถ้าเรายืนหรือเราอยู่สูงกว่าก็ประมาณนี้ก็โคก็โอเนาะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นตัว หน้าจอที่เป็น anti-glare ก็จะเป็นหน้าจอด้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสงที่เข้ามากระทบก็ไม่ห่วงเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ใช้งานกลางแดดจริงๆ ผมถือว่าชัดเจนเลย ตัวพอร์ตที่มาพร้อมกับเครื่องฝั่งซ้าย รูแรกตัวนี้จะเป็นตัว Security ใส่ใช้ในการล็อกตัวเครื่องที่อยู่กับโต๊ะนะครับ ผมมีขายนะ ถ้าใครสนใจ พอร์ตที่ให้มาอีกพอร์ตนึงก็จะเป็นตัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เป็นพอร์ต แลน แล้วก็จะมี ยู เอส บี ที่เป็น Type A สอง พอร์ต แล้วก็หูฟัง สามจุดห้า ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี Type A อีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ที่เป็น Type C อีกหนึ่งพอร์ต ในส่วนของตัวพื้นเครื่องนะครับ ถ้าเราหงายขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นช่องระบายอากาศเยอะแยะไปหมดเลย ในการใช้งานนะครับ ซ้ายขวาที่เป็นตัวด้านที่อยู่ตัวด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นรูลำโพง เพราะฉะนั้นลำโพงที่เสียงออกมาเนี่ยก็จะกระแทกพื้นแล้วก็อยู่ในรอบทิศทาง ซึ่งถือว่าการให้เสียงเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆ พัดลมในการระบายความร้อนใน Nitro ห้าจะมีอยู่ซ้ายขวา แล้วก็จะเป่าออกด้านหลัง ซึ่งก็จะมีตัว ชุดแต่งสีแดงนะครับ ตามสไตล์ของ Nitro Nitro ห้าก็จะเป็น body นี้ทั้งหมด ฝาหลัง บอกได้เลยว่าไปกางเปิดที่ไหนก็ รู้เลยว่าจะต้องเป็น Nitro ห้า นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกถึงเกี่ยวกับตัวว่าอะแดปเตอร์หน้าตาเป็นไง ในตัวกล่องก็จะมีตัวสายไฟเนาะ แล้วก็อะแดปเตอร์ ก็ไม่ได้ใหญ่มากดูความหนาเหมือนรีวิวขายสินค้าไหม มีบังมือ <laughs> อันนี้ความกว้าง ก็ปกติทั่วไปแหละกับการใช้งาน น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก ตัวเครื่อง สองจุดสอง รวมอะแดปเตอร์ไปก็ไม่น่าจะเกิน สองจุดห้า อ่าผมบอกประมาณนี้ นอกนั้นก็ยังมีในส่วนของตัวที่เป็นพอร์ตต่อที่เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ที่ได้บอกก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าสามารถเพิ่มที่เป็นฮาร์ดดิสก์ SSD M.2 กับฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า กิกได้ ตัวเนี้ยก็จะมีสายเพิ่มมาให้ แล้วก็จะมีตัวน็อตให้ ทุกกล่องต้องมีนะ ลองเช็คดู ส่วนน้องๆที่เป็นคอ gaming ทั้งหลายที่ผมพูดประสิทธิภาพต่างๆมา อาจจะอยากเห็น เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานโชว์ประสิทธิภาพให้ดู ไปดูกันครับ
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Roll a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Roll a little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up. The boyfriend and booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds, pool full of Henny, I drink and I drown. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money.
เป็นยังไงบ้างครับกับสเปคโน้ตบุ๊ก Acer Nitro ตัวนี้ ผมหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นซื้อให้ลูกเรียนออนไลน์ ซื้อใช้งานเพื่อให้แฟน หรือซื้อเพื่อเล่นเกมเองกับเงิน สามหมื่น กว่าบาทนะครับก็ลองตัดสินใจดู ส่วนที่ Rayong OA ของเรานะครับก็ไม่ได้มีเฉพาะตัวนี้ตัว Nitro เนี่ย Nitro ห้าเนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นมาก ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ Rayong OA ผมมีสาขาอยู่ที่ Star Plaza ศูนย์คอมพิวเตอร์ก็สามารถไปที่นั่นได้ ที่สาขาเราจะเปิดทุกวัน ส่วนที่สำนักงานใหญ่เนี่ยก็จะเปิดจันทร์ถึงเสาร์ก็มาได้เลย หรือลูกค้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมา อยากสอบถามราคา อยากได้ใบเสนอราคา ทักมาได้เลยครับ add ไลน์ add เข้ามา ก็พิมพ์ at sign Rayong OA แล้ว add เพื่อนมาได้เลยครับ เราจะมีทีมงานเซลล์ทีมงาน support ทีมงานช่างทุกอย่างนะครับ ตอบคำถามได้หมด ลูกค้าสามารถเช็คของได้เช็คราคาได้ แม้แต่โน้ตบุ๊กนะครับถ้าไม่มีในสต็อก แต่ลูกค้าต้องการรุ่นนี้ เราจะมีเซลล์ตามหาของให้ อะไรที่ก็ตามนะครับที่มีขายบนพื้นโลกนี้เซลล์เราหาให้ได้ พวกเราทุกคนยินดีให้บริการ วันนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ แล้วก็ครั้งหน้านะครับ เรามีสินค้าอะไรดีๆ มีอะไรใหม่ๆ มีเทคโนโลยีอะไรที่มันมาแล้วแบบโดนแบบต้องรีบมานำเสนอ เราจะรีบมารีวิวให้ดู วันนี้ บ๊ายบาย เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ